เซเว่นอีเลฟเว่น เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนมาเที่ยวย่านนี้นะครับ จะมาเที่ยว ซอยที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมาเดินมากครับ ก็คือซอยสุขุมวิท 77/1 นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้มาโอ้เนาะ เป็นปีครับ วันนี้ก็ขอพามาชมนะครับ เป็นซอยที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมาซื้อข้าวซื้อของนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านอ่อนนุชนะครับ แต่ย่านนี้ สายไฟก็ยังไม่ได้เอาลงใต้ดินเนาะ แต่ที่พระโขนงก็เอาลงเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นคิวเฮาส์อ๋อเฮาส์อ๋อคิวเฮาส์สุขุมวิท79ครับ นี่ครับคิวเฮาส์ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นซอย 77/1ถ้าแถวนี้ถ้าเอาสายไฟลงดินคงจะสวยงามเนาะ ตอนนี้เมืองไทยก็เริ่มเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับ นี่ครับ เริ่มทำ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มมาเดินนะครับเริ่มมาเดินซื้อข้าวซื้อของครับ นี่ทุกคน ซอยตรงหน้านี้นะครับ สุขุมวิท 77/1 ครับ ร้านขายยา ร้าน คลินิกทันตกรรมครับนี่ ตรงไปก็จะเป็นสน.พระโขนงครับ นี่ ซอยนี้นะครับ เป็นซอยไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ เต็มไปด้วยร้านค้าครับ ก็เต็มไปด้วยร้านค้าขายผลไม้นะครับร้านขายผลไม้ ร้าน ลูกชิ้นปลาครับขายน้ำด้านนี้ น่ามาเดินเนาะ เมืองไทยนี้ซอยไหนก็ค้าขายดีไปหมดนะครับ นี่ครับ ร้านนมปั่น ขายกล้วย ข้าวขาหมูนี่ครับ ข้าวขาหมูก็ไม่แพง 50 บาท ไก่ทอดนครศรีธรรมราชครับ ลูกชิ้นปิ้งหมึกย่างกำแพงเพชร หมูทอดครับ ไส้กรอกแม่ไก่นี่ครับ ร้านกล้วยทอดร้านนี้ เดี๋ยวเราเดินหนึ่งรอบเนาะ แล้วค่อยเดินมาฝั่งตรงข้าม ร้านลูกชิ้น หมูปิ้งนมสดคอหมูย่างครับ ขายลอตเตอรี่ทางนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ร้านเสริมสวย ร้านขายกางเกงช้างนี่ครับ แพทริเซียฟอรีสนี่ครับ ขายกางเกงช้างครับ ราคา 120 บาทครับ นี่ครับ แพทริเซียฟอรีสร้านนี้ก็น่ามาซื้อครับ เป็นพวกน้ำหอมนี่ครับ หมวก แว่นตาครับ กระเป๋าก็ 100 บาท 80 บาทครับ ราคาก็ไม่แพงนี่ครับ ร้านนี่นะครับ แพทริเซียฟอริสอันนี้ก็เป็นทรงสางราคา 199 ครับ 100 บาทนี่ครับ เป็นรองเท้าครับนี่ครับ เป็นซอยไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ ในช่วงค่ำๆคนก็จะหลาย แต่ตอนท้ายคลิปนี้ก็เป็นตอน4 โมงแลงครับ สัก6 โมงเย็นตรงนี้เดินแทบไม่ได้ตรงนี้ ร้านขายน้ำมะพร้าวครับนี่ครับ อันนี้ขายอะไรเอ่ย โตเกียว น้ำมะพร้าวครับ ร้านนวด นวดเพื่อสุขภาพครับด้านนี้นี่ครับ อันนี้ขายข้าวแกงข้าวแตนถูกเนาะ30 บาทครับนี่ครับโอ้โหน่ามาเที่ยวนะครับน่ามาซื้อข้าวซื้อปลาตรงไปก็จะเป็นบิ๊กซีครับ ตรงไปเป็นบิ๊กซีนี่ครับขายผัก เรามาด้านนี้ก่อนลมเย็นใจจอยเนาะตอนนี้ด้านนี้เป็นบิ๊กซีนวด ร้านนวดเยอะเนาะนี่ครับ เมืองไทยนี่เต็มไปด้วยร้านนวดนะครับ อันนี้ก็ครัวคุณอาครับ ครัวคุณอาด้านนี้ เรามาด้านนี้ก่อน สุกี้ครับ กับข้าวกับปลาก็เยอะเนาะนี่ครับ ขายขนมนี่ครับ อันนี้ก็ส้มตำน้ำตก เสริมสวย ขายแว่นตาครับน้ำหอมตอนนี้ เมืองไทยนี้ไปตรงไหนก็คึกคัก การค้าการขายก็ เริ่มดีขึ้นเนาะตอนนี้ก็ได้นายกใหม่ครับได้นายกอนุทินตอนนี้ แต่เห็นว่าอยู่แค่4 เดือนเนาะ เห็นว่าอยู่แค่4 เดือนนะครับขายเสื้อผ้าก็40 บาทครับถูกเนาะ ถูกจริงๆนี่ครับ อันนี้ก็ไม้ละ10 บาทครับโอ้โห ร้านน้ำปั่นก็40 บาทนี่ครับ25 บาทครับ ขายถูกจริงๆเย็บผ้าด้านนี้ โอ้โห ก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวได้ไงเนาะเพราะว่า ราคาถูกครับนี่ครับ80 บาทครับอันนี้ก็ร้านข้าวแกงบิ๊กซีอ่อนนุชเป็น อาหารปักใต้นี่ครับของแท้ 100% ครับขายเสื้อผ้าครับ ด้านนี้เป็นบิ๊กซีครับ ตรงนี้ก็เคยเห็นแต่ช่อง ซันนี่ออนทัวร์เนาะเพิ่นก็มารีวิวมาเที่ยวมาถ่ายถ้ำนะครับ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้มาย่านนี้ครับ ส่วนมากก็ไปแถว ไอคอนสยามสยามพารากอนตอนนี้ก็ห้างเปิดใหม่ครับก็คือห้างเซ็นทรัลปาร์คครับ นี่ครับพี่น้อง ถูกถูกครับ10 บาทนะครับ โอ้โหนี่ครับ น่ากินน่ากินราคาก็ไม่แพงห่อหมกนะครับ30 บาทนี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวแกงครับ ข้าวแกงก็ น่ากิน ไป เราเดินมาด้านนี้เนาะ นี่ด้านนี้ก็เป็นบิ๊กซีครับทุกคนเป็นบิ๊กซีครับ บิ๊กซีอ่อนนุชนะครับ บิ๊กซีเอ็กต้าอ่อนนุชก็ใหญ่โตมโหฬารนี่ครับ ส่วนมากก็เป็นพวกกับข้าวกับปลาครับ ขายผัก อันนี้ก็กับข้าวครับไปเรามาด้านนี้ นี่ครับขายผลไม้ ทางเท้าก็ปูพื้นใหม่เนาะอ๋อมารอบนี้ปูพื้นใหม่ครับ ปูพื้นใหม่ขายลอตเตอรี่ครับ มารอบนี้ปูพื้นใหม่ เมื่อปีก่อนก็จะแคบกว่านี้มาตอนนี้ก็กว้างขวางขึ้นขายผลไม้ขายมะไม้ครับนี่ครับ แก้วมังกรมะซิดาส้มเขียวหวานครับ ทุเรียนครับ ฟักทองอ๋ออันนี้ขนุน <laughs> โอ้ยเนาะตาไม่ดีนี่ครับ มะม่วงเงาะครับ แล้วก็ขายผักครับขายผัก
80 บาท
อ๋อมารอบนี้สวยงามขึ้นครับ มารอบนี้พื้นที่กว้างขวางแล้วก็มีความสวยงามขึ้น สะอาดขึ้นเนาะนี่ครับไม่คับแคบน่าเดินนะครับน่าเดินมากครับตอนนี้ นี่ เป็นทางเท้าสร้างใหม่ น่าเดินจริงๆร้านขายยาด้านนี้ พอดีถ่ายทำคลิปนี้เห็น กางเกงช้างเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มขาดแล้วงั้นเราไปซื้อส้งช้างกันดีกว่าร้าน แพทริเซียฟอริสนะครับ ราคาก็ไม่แพงราคา100 บาท เดี๋ยวเราอ้อมไปที่เดิมเนาะ ไปซื้อส้งช้างครับ ร้านตัดผม ตรงหน้าก็จะเป็นแยกอ่อนนุชครับตรงหน้า แยกอ่อนนุชถ้าเข้าเลี้ยวซ้ายก็อ๋อเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะไปทางพระโขนงครับ ไปทางพระโขนงเอกมัย ทองหล่อหน้าครับนี่ครับ ตรงไปจะไปพระโขนงนะครับ ย่านนี้สายไฟก็ยังไม่ลงใต้ดินสายไฟ น่าจะไม่เกิน 4-5 ปีเนาะ ย่านนี้ก็น่าจะไหลสายไฟอย่างแน่นอน ด้านนี้ก็จะเป็นสน.พระโขนงด้านนี้ เป็นสน.พระโขนงนะครับ ไป เราไปซื้อส้งช้างกันดีกว่า เห็นแล้วก็อยากได้ครับ ราคาถูกจริงๆ ไม่เกิน100 บาท เราใส่ กางเกงช้างก็ไปไหนก็ได้นะครับ ก็เหมือนนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพวก ขายหมูปิ้งตับปิ้งครับ ด้านนี้ก็เป็นดับเพลิงครับกำลังก่อสร้างครับดับเพลิงพระโขนง ตรงไปก็จะเป็น BTS ครับตรงไป แถวนี้ก็เต็มไปด้วยคอนโดเนาะนี่ครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นคอนโดนะครับทุกคน ไปเรา ชมฝั่งตรงข้ามเนาะเราชมฝั่งตรงข้ามแล้วค่อยกลับมาซื้อส้งช้างครับ นี่ครับ สุขุมวิท 77/1 นะครับ ห่างจาก BTS ไม่เกิน200 เมตรครับ นี่ร้านขายผลไม้ครับ ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ตอนนี้ก็กำลังเลิกงานตอนนี้ นี่ครับ ขายพวกกะเพราครับ ราคาก็ 30 บาท ไม่แพงครับทุกคน นี่ครับ ส้มตำน้ำตกก็มี นี่ครับ ส้มตำน้ำตกก็มีเนาะ ร้านนี้ก็ส้มตำครับ นี่ นักท่องเที่ยวก็มาซื้อครับ ร้านส้มตำ ส้มตำ อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย นี่ครับ พวกคอหมูย่างครับ ขายกระเป๋า อันนี้ก็พวกข้าวแกงนะครับ พวกปลาทู น้ำพริกปลาทูครับ หอมหอม น่ากินจริงๆ ครับทุกคน ปลาทูก็หอมหอมนะครับ เป็นพวกข้าวแกง ร้านนวดอันนี้นี่ครับ ขายผัก ขายกล้วยด้านนี้นี่ครับ ขายผลไม้ นี่ ถ้าค่ำกว่านี้ คนเดินเต็มอย่างแน่นอน เพราะว่าเคยเห็นจากคลิปของคุณซันนี่ออนทัวร์เนาะ มาถ่ายทำคนก็เต็มครับ แต่วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกนี่ครับ ไก่ย่าง กะเพราครับ ตรงไปก็บิ๊กซีนะครับ ตรงไปเป็นบิ๊กซี ปะ เราเดินกลับคืนครับ ไปซื้อส้งซ้างครับ ไปซื้อส้งซ้าง เห็นแล้วอยากได้ครับ อยู่ที่ร้านแพทริเซียฟลอริสนะครับ นี่ครับ น้ำมะพร้าวครับ นี่คนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว ช่วงใกล้เลิกงานเนาะ นี่ครับ นี่ จะซื้อกางเกงช้างสักหน่อย ราคา 100 บาทครับ 100 บาท 120 นะครับ อันนี้เป็นเสื้อครับ เสื้อก็ 199 ครับ ราคาก็ไม่แพง นี่ 120 บาทครับ โอเคเนาะ ต่อไปต้องขอตัวซื้อส้งซ้างนะครับ อยู่ที่ร้านแพทริเซียฟลอริสครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย ฝนตกพอดี ขอตัวซื้อส้งซ้างก่อนนะครับ